ชักธงชาติขึ้นสู่ยอดที่ประจำธงชาติธงกีฬาประจำการขอเชิญครับนักกีฬาทั้งหมดกับหลังหัน เคารพธงชาติธงขึ้นทั้งหมด ตรง ธงกีฬาประจำการแข่งขัน และธงโรงเรียนขึ้นสู่ยอดเสา ธงขึ้นทั้งหมดตรง หัน นายอำเภอท่าตูมประธานในประจำแท่นเกียรติยศเพื่อรับคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับรายงานต่อท่านประธาน ขอเรียนเชิญครับผม
ส่วนตำบลบะ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะ ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 19 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์กรบริหารส่วนตำบลบะ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ ซึ่งไม่มีรูปแบบการแข่งขันที่ชัดเจนแน่นอน ต่อมาได้วิวัฒนาการมาเป็นการแข่งขันกีฬาแบบกลุ่มโรงเรียน และทำการแข่งขันเรื่อยมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2547 จึงได้กำหนดให้มีการแข่งขันกีฬา เป็นประเพณีปฏิบัติเป็นประจำทุกปี โดยให้ชื่อว่าการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะ และได้จัดการแข่งขันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 19 โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่ง 1.
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน นักศึกษา เยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น ได้ออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬา ห่างไกลยาเสพติด 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน สร้างความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา คือรู้แพ้รู้ชนะ และรู้จักการให้อภัย พัฒนาไปสู่การรู้จักยอมรับกฎกติกาของสังคม สร้างความสมัครสมานสามัคคีอันดีงาม ระหว่างประชาชนทั้ง 15 หมู่บ้าน ให้เกิดความตระหนักว่า มิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะ 3. เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาของนักเรียน นักศึกษา เยาวชน และประชาชนในตำบล ให้ไปสู่ความเป็นเลิศในระดับที่สูงขึ้นต่อไป การจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะในครั้งนี้ ได้เริ่มจัดให้มีการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2565 โดยทำการแข่งขันแบ่งเป็น 8 ประเภทคือ 1. ฟุตบอลรุ่นพ่อบ้าน 2. ฟุตบอลรุ่นแม่บ้าน 6. วอลเลย์บอลรุ่นประชาชนหญิง 7. ตะกร้อรุ่นประชาชนชาย โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการสถานศึกษาทุกแห่งในเขตพื้นที่ตำบลบะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะ องค์กรชุมชน กลุ่มสตรี และพี่น้องประชาชนในตำบลบะ ทั้ง 15 หมู่บ้าน ได้ให้การสนับสนุนจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกับผมใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทแก่คณะนักกีฬา และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะ ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 19 ขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านกนิกาเจริญพันธ์อดีตสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ท่านท้องถิ่นอำเภอท่านผู้บริหารสถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลบะท่านรองนายกบุญเกิดสิมงามรองนายกอบตบะปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกสว่างชันศรีบุคลากรของอบตบะท่านนันร่วมสิมงามพร้อมทีมงานผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันนะครับท่านประธานคุ้มต่างๆรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19 ในวันนี้นะครับผมอยู่นี่ในยุคนี้อย่างที่เราเรียกว่ายุคสังคมก้มหน้าเด็กๆเยาวชนก็สามารถดึงออกมาจากหน้าจอมือถือมาแข่งกีฬากันโดยเฉพาะปัญหา สำคัญของเราในพื้นที่คือเรื่องของยาเสพติด การดึงให้คนมาสนใจกีฬาก็สร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากสิ่งที่จะเป็นให้เรามั่วสุมในทางสุขภาพแล้วก็สังคมโดยรวมดังนั้นการที่อบต.บะได้จัดกีฬาตำบล ในลักษณะที่เป็นประเพณีสืบเนื่องกันมายาวนานถึง19จะมาร่วมงานในทุกครั้งซึ่งเราก็จะเห็นว่าในวันนี้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ทั้งภาคีเครือข่ายนะครับทั้งท่านอดีตสสท่านท้องถิ่นอำเภอรวมถึงพวกเราทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในพอรพสตด้วยที่นำลูกนักเรียนเข้ามาในขบวนพาเหรดก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเราพร้อมใจกันที่จะสร้างความสามัคคีโดยใช้การกีฬา แนะนำท่านนายกเทศเมืองแก่ด้วยมาด้วย <laughs> เดี๋ยวแนะนำให้ครบนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้มาร่วมกันเป็นประจำทุกปีนะครับในส่วนของการให้โอวาทเนี่ยผมก็ไม่อยากจะ ให้พวกเราดูจากไหนดูจากสถาบัน พระมหากษัตริย์นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านแข่งกีฬาได้เหรียญทองกีฬาเรือใบอันนี้คืออัจฉริยะของสถาบันผู้คุณโดยการกีฬาคือปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติในหลวงและพระราชินีดังนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะน้อมเกล้าไว้นะครับก็เลยถือโอกาสนี้
ร้อนมากท่านผู้ชมอากาศรู้สึกจะน้องๆเขาก็จะต้อง
ฝากเรื่องของการจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยนะครับท้ายนี้ก็หวังเป็นยิ่งว่าการจัดงาน
ยืนตากแดดก็คือเพื่อ จนกว่าประธานจะกล่าวคำ
ในวันนี้คงจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว
เปิดงานเสร็จสมบูรณ์แบบ อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยหนึ่งนะเนื่องจาก ตอนนี้เวลาก็โอเคพอสมควร
ขออนุญาตเปิด การแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19 ณอบต.บะในบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ก็เลยทำให้อากาศ ค่อนข้างจะอบอ้าวนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีลั่นฆ้องชัยขออนุญาตเรียนเชิญครับ และเตะลูกฟุตบอลและลั่นฆ้องชัยนะครับ เพื่อ ให้พี่น้องได้ยินเสียงนะครับว่าพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19 ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ เตะลูกฟุตบอลก่อนนะครับและสุดท้ายนะครับก็ไปตรงไหนนะครับครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้งครับ ท่าน
ท่านอดีตสสครับ
ครับ
กันนิกาครับอยากลองบ้าง
ครับ
รับรองเท้าด้วยครับรับ
ครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับครับ
ไปผ้าแพรลูกโป่ง นะครับเรียนเชิญท่านผู้นำทุกท่านนะครับร่วมบันทึกภาพนะครับก่อนที่จะปล่อยผ้าแพรลูกโป่งนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19 นะครับเชิญช่างภาพนะครับบันทึกภาพนะครับซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองรัฐจงอุตสาห์ท่านนายอำเภอท่าตูมนะครับและก็ท่านอดีตสสกนิกาเจริญพันธ์นะครับให้เกียรติบันทึกภาพนะครับ
บันทึกภาพสักครู่ครับภาพแห่งความทรงจำภาพความประทับใจครับวันนี้ครับตำบลบะเราได้รับ เกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านนายอำเภอท่านอดีตสสกนิกานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
ครับ เดี๋ยวจะ ครับ
ท่านปลัดด้วยนะครับ จากอำเภอนะครับบันทึกภาพสักครู่นะครับ
ครับ
ให้เวลานะครับ
ขอบคุณช่างภาพนะครับทุกสื่อมวลชนนะครับจากหลายสำนักครับร่วมบันทึกภาพ นะครับการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19
ให้สัญญาณการปล่อยลูกโป่งนะคะ
ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับจะขออนุญาตให้สัญญาณนะครับนับถอยหลังนะครับ 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะครั้งที่ 19 เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ นะครับ โอ้โหครับลอยไปแล้วครับพี่น้องครับนี่คือสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬาประเพณีตำบลบะ
ค่ะ ลอยไปไกลเลยนะคะลอยไปไกลเลยนะคะ
ได้ยินเสียงเฮฮารอดผ่านหรือเปล่า เราก็ผ่าน
เราร้อน
เรียกเสียงฮา
ดำเนินพิธีการได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนะคะเลยได้ ชมบรรยากาศแบบฟ้าปิด
เออ
ทีม อบต
อืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
มาขนาดเนาะหันมา
น้องๆนักกีฬา พี่น้องชาวตำบลบะทุกท่าน4
หันมา
ปีแล้วเราไม่ได้เจอกันนะคะแต่ก่อนนู้นก็ได้มา
โอเค เอามือลงหน่อมือ
ช่วยงานหลวงพ่อเรื่องงานโก
ได้จะถ่ายรูปมันดิ
ส่วนใหญ่งานโกท่านก็มาโดยตลอดนะคะก็ปีนี้ก็
ได้เวลาโอเคหนึ่งสองสาม
เป็นปีที่มาหาบ้านบะ
หนึ่งสอง
หาพี่น้องได้คือเตะรองเท้าแล้วรองเท้าหลุดเตะฟุตบอลแล้วรองเท้าหลุด ปล่อยให้นายอำเภอเตะไปแล้วรองเท้าหลุดอันนี้เราทำไม่เป็นนะคะ เราทำได้ ของโลกที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมโอ้ใช้น้อย
ซึ่งล่าสุดเนี่ย
ใช้น้อยใช้น้อยใช้น้ำน้ำกลับมาใช้ใหม่โอ้คอนเซปต์
ดิฉันเองก็เดินทางไปดูการท่องเที่ยวของเวียดนาม ยังช้ากับพวกเรามาก
สโลแกนเนาะถังขยะเปียกโลกร้อน
ไปดูหมู่บ้านช้าง
ดีมากมากเลยโอ้ชุมชนนี้
เขาคุยนักหนาว่ามีหมู่บ้านช้าง
น่าติดตามมากมากเลยนะครับโอ้สุดยอดเลย
ที่ใหญ่ ปรากฏว่าอยากไปดูว่าใหญ่แค่ไหน
อ๋อ
ท่านปลัดจิ
ชุมชนถังขยะเปียกลดโลก
มีช้างอยู่สองเชือก
ลดโลกร้อนโอเค
บอกจะเป็นลมแต่นักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะ
เนี่ยดูสิ
มีคนจีนมีเวียดนามรู้นะเราต้องดึงเขากลับมา
กล้วย ลูกงามงามแล้วก็มีมะพร้าว
ขณะนี้ต้องแสดงความยินดีกับบ้านบาก
น้ำหอมด้วยแน่นอนเลยเนาะ พันน้ำหอมใช่ไหมครับเนี่ย
ที่ใช้ถนน
พันน้ำหอมใช่ไหมครับเนี่ย
100 กว่าล้านลงมาแล้วก็ยังได้งบสนับสนุนของอบตลงมานะคะเหตุผลก็คือ
ลูกงามมากเลย แล้วก็นี่ก็ ไหมนะครับ
เราเป็นบ้าน
สวยงามทีเดียวนะครับ
เขานับหนึ่งในบ้านของหมู่บ้านช้าง
จะมีผลไม้นี่คือ
ตอนนี้เราก็เป็นหมู่บ้านที่ได้โอ
น่าจะเป็นมังคุดเอ้ยไม่ใช่สิละมุด
ด้วยก็อยากให้
<laughs> ละมุด
พวกเรา
วุฒพันธุ์อะไรตัวเบลอเลยลูกใหญ่ๆท่านผู้ชม
ทำยังไงก็ช่างส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ก็ อุตสาหกรรมเราไปแข่งเขาไม่ได้ไม่ต้องแข่งละค่ะอันนี้เราลงทุนน้อยนะคะซึ่งวันนี้ชมรม
เรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย พันธุ์อะไรครับ อ๋อหมูยักษ์อินเดียท่านผู้ชมโอ้
คนชอบเที่ยว ได้สนับสนุนงบประมาณมาให้พี่น้องได้จัดกีฬาด้วยซึ่งท่านนายกติ๊กนี่ท่าน
นี่ นึกว่าใคร เนี่ยมะละกอดูสิโอ้โห
ชมรมคนชอบ เที่ยวแล้วท่านรองกำลังสมัคร
ละมุดยักษ์พันธุ์อินเดียนะท่านผู้ชมแล้วก็มี
ก็มีหลายๆท่านนะคะก็เชิญเข้ามา
แตงกวาแล้วก็มี
คนชอบเที่ยวเราเที่ยวเป็นจังหวัดเที่ยว
แตงนะครับมะพร้าวลูกงามๆทั้งนั้นเลยลูกโตๆแล้วก็มียังมีผัก
จังหวัดสุรินทร์เรามีช้าง ที่เยอะที่สุดในโลกยืนยันว่าเยอะที่สุด
อันนี้ ลิ้นฟ้านะครับ
จะพูดยังไงก็ไม่น่าเกลียด เลยคราวหน้าเดี๋ยวเราไปดูงานกัน
ชุมชนนี่แสดงว่า
แล้วก็ อยากแนะนำให้พวกเรานะคะ
สภาพแวดล้อมดีมากเลยปลูกผักผลไม้ได้
ท่านนายอำเภอและท่านไปดูงานมาดิฉันก็ไปดูอีกที่หนึ่ง
กินอุดมสมบูรณ์ทีเดียวเลยท่านผู้ชมดูสิ
ท่านไปเห็นการทำเรือกระด้งท่านรอง
สุดยอดเยี่ยมยอดเลยนะครับ
ไปเห็นการทำเรือกระด้งตอนนี้
ส่วนคันนั้นก็มีกล้วย
สั่งเรือกระด้งเข้ามาเป็นแม่แบบ
งามๆแล้วก็มีผักชีมีมะละกอสุกมีกล้วยสุก
ก็ ในห้วยระวี ซึ่ง
กล้วยน่าทานจังเลยเนี่ย
ดูไปแล้วก็ถือเป็นความโชคดีของพี่น้องตำบลบะ
ดูกล้วยอันนี้กล้วยน้ำว้าแล้วกล้วยอะไรฮะเนี่ย
มีห้วยระวีที่ ยาวที่สุด
กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่
อยู่ในพื้นที่ท่านเกือบจะทั้งหมดถูกไหมคะ
อันนี้กล้วยไข่เนาะ
ตั้งแต่ต้น
เป็นกล้วยไข่ท่านผู้ชมครับ
ทั้งหมดอยู่ไม่น้อยกว่า 30 กิโล
เนี่ยดูเขาจะมี
ตอนนี้ ดิฉันเองร่วมกับการท่องเที่ยว
รณรงค์ ผักชีสดๆเลย
กำลังคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้จังหวัดเรา
ดีมากเลยบรรยากาศ
มีการท่องเที่ยวในตลอดลำน้ำนี้
ได้เห็น หลากหลายรูปแบบนะครับส่วนนั้นก็มีการตกแต่งของ
ท่านรองท่านบอกว่าท่านจะเอาเรือกระด้งลงมาเล่น ไม่เกินหลังปีใหม่ท่านจะได้เห็นหน้าตาเรือกระด้ง
ทำเป็นจาก อะไร
ซึ่งนะคะ บะ
มะก้านมะพร้าวนะครับผม
น่าจะเนี่ย น่าจะเป็นตำบลนำมาได้สนุกสนานมากท่านรองท่านไปนั่งแล้ว
นี่ก็น่าจะร้อนมากเลยนะน้องๆ
นะ แล้วก็วันนี้ พรรคพวกเขาให้แตงโมมาญี่ปุ่น นะครับ ซื้อเข้ามานายกติ๊กซื้อมา20 บาท30 บาทเขาอยากให้พี่น้องบะมาทำพันธุ์ก็อยากให้ เอามาขายต่อ 50 บาท
สงสัยจะร้อนกันจัดเลยแหละ
ไม่ต้องขายหรอกมั้งท่านนายก ก็มอบให้ท่านอำเภอลูกหนึ่งซะเนาะ ท่านอำเภออยากไปทำแนวหรือ เอาไปเลยก็ช่างและอีกลูกหนึ่งฝากให้ผู้บริหารได้ทำแนว
ไปทำแนว ร้อนนะอาจารย์เนาะ อากาศ
ที่นายอำเภอเตะ
ทำแนวไม่ใช่เอากลับบ้านไปให้เมีย
น่าจะเห็นนะ <laughs> น่าจะเห็นน่าจะติดช็อตนั้นอยู่
ก็คนละเม็ดก็ยังดีนะคะ
<laughs> หลุดเลย
เจ๋งๆเลยคือเลยนะ
อันนี้ ต้องมอบในนามชมรมคนชอบเที่ยวแล้วก็
น่าจะทันแต่ต้องไปย้อนดูว่าจะติดไหมจะลงช่องดูนะครับ
ท่านนายก เป็นตัวแทนนะคะก็ มอบสนับสนุน
มันอยู่ใกล้มากเลยเมื่อกี้นะ
ไว้กองกลางให้ท่านด้วย
<laughs> กลัวจะโดนตัวเองด้วยซ้ำไปละ
อื่นๆด้วยนะคะเพื่อสนับสนุนกัน
<laughs>
มีทั้งหมดกี่โรงเรียนโรงก็เดี๋ยวท่านรองก็ไปบริหารเอาโอเคนะคะ
ขอบคุณมากครับ ดูเสียงน้องเขาทงร้อน
เชิญนายกติ๊กค่ะขอบพระคุณด้วยความยินดีนะคะยินดีว่าท่านได้จัดงานได้ดีมากเลยค่ะ
อากาศอ้าว
ปรบมือดังๆครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจท่านนายอำเภอและท่านสสกนิกาครับผมครับเดี๋ยวบันทึกภาพสักครู่นะครับครับแล้วการนี้ครับขอเรียนเชิญนางสาวครับนวรัตน์แก้วตาครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบะครับ มอบของที่ขาวม้านะครับผ้าไหมครับของเราเป็นผลิตภัณฑ์ นะครับของพี่น้องเราครับมอบให้กับท่านประธานครับเรียนเชิญครับท่านปลัดครับ ความประทับใจครับ ในรอบปีนะครับ เป็นความสุขครับของมีแตงโมแตงโมแตงโมด้วยนะครับนี่ watermelon นะครับ มอบไปกับพวกเรารวมทั้งงบประมาณสนับสนุนครับ เป็นจำนวนเงินครับจากท่านนายกนะครับเทศมนตรีเมืองแก 10,000 บาทครับปรบมือครับเป็นกำลังใจ นะครับ ครับผมครับ เดินทางปลอดภัยครับโชคดีปีใหม่ครับ2516ครับปีเถาะครับ
ค่ะ
เวลาอย่างยิ่งเลยครับดีมาให้กำลังใจเลยนะครับ
ค่ะ ขอถึงผู้นำหมู่บ้านนะท่าน สมาชิกอบตนะคะ ท่านจิตอาสาที่จะไปต้อนรับท่านนายอำเภอที่บริเวณที่บ้านเฉนียงนะคะให้ท่านเดินทางไปที่จุดดังกล่าวได้เลยนะคะเพราะว่าทางคณะท่านนายอำเภอจะเดินทางไป นะคะในขณะนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาต เรียนเชิญเลยครับ